อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ คุณไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยความคิดเดิมเหมือนตอนที่คุณสร้างมันได้ ความคิด ความเชื่อที่พาให้คุณมาถึงในวันนี้ มันไม่เพียงพอที่จะพาให้คุณก้าวไปยังเป้าหมายที่คุณต้องการได้ ความคิด ความเชื่อที่พาให้คุณมาถึงทุกวันนี้ ไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปยังอีกระดับได้ ถ้าคุณต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องเป็นคนที่ดีขึ้น ถ้าคุณต้องการชีวิตที่ดีขึ้น ทางเลือกของคุณต้องดีขึ้น สิ่งที่คุณป้อนเข้าไปในความคิดของคุณต้องดีขึ้น คุณจะไม่มีทางได้มัน ถ้าคุณยังเอาความคิดแบบเดิมๆ ความคิดลบๆ ความคิดที่ไม่มีประโยชน์มาใส่ในหัวของคุณ คุณต้องเปิดรับสิ่งที่ดีขึ้น เพื่อให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น มันจะไม่โอเคแน่ๆ ถ้าคุณยังทำสิ่งเดิมๆอยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะผ่านอะไรมามาก มันก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของคุณนั้นจะหยุดแต่เพียงเท่านี้ จงขอบคุณสิ่งต่างๆ ที่พาให้คุณมาถึงในปัจจุบัน จงถามตัวคุณเองว่าอะไรที่คุณต้องทำ ความคิดแบบไหนที่คุณต้องมี และคุณต้องพัฒนาเรื่องไหนบ้าง คุณนั้นได้เข้าถึงศักยภาพมากมายที่มีอยู่ในตัวคุณหรือยัง เพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณและก็พาตัวคุณไปอีกขั้นหนึ่ง ถ้าคุณต้องการชีวิตที่ดีขึ้น จงทำตัวเองให้ดีขึ้น คุณต้องตัดสินใจและให้คำสัญญากับตัวเอง ว่าคุณจะเป็นคนที่เรียนรู้มองหาสิ่งดีๆ สิ่งที่มีประโยชน์ที่จะทำให้คุณเติบโตและพาชีวิตคุณไปอีกขั้นหนึ่ง นอกจากการเรียนรู้จากครูให้ถูกคนแล้ว จงอย่าลืมเรียนรู้ทั้งจากความสำเร็จและความล้มเหลวของคุณด้วย ทำตัวเองให้เติบโตด้วยการมีสติและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอ แต่จงอย่าคาดหวังว่าสิ่งนั้นมันจะง่าย เพราะการลงมือทำนั้นบางครั้งมันก็มีอุปสรรคที่เข้ามาท้าทายคุณ มันอาจจะมีใครบางคนที่ต่อต้านและไม่เห็นด้วยกับคุณ มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะคนที่มีความคิดและจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ มักจะต้องเผชิญหน้าและถูกต่อต้านจากความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่เสมอ และบางครั้งคนที่เขาต่อต้านหรือว่าไม่เห็นด้วยกับคุณ ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ ที่มาด้วยความปรารถนาดีและก็ความหวังดีกับคุณ เพราะลึกๆแล้วเขาก็มาจากพื้นที่ของความห่วงใย แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ในเวลาที่คุณท้อเขาอาจจะปลอบคุณว่ามันไม่เป็นไร ในเวลาที่คุณล้มเหลว เขาอาจจะบอกคุณว่าพอก่อนมันโอเค มันไม่ใช่ความผิดของคุณ เขาอาจจะบอกให้คุณโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ แทนที่จะบอกให้คุณรับผิดชอบ แต่หน้าที่ของคุณคือการต้องพัฒนาตัวเอง พาให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น และเดินหน้าไปสู่เป้าหมาย ถ้าคุณต้องการชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องเป็นคนที่ดีขึ้น การที่คุณดีขึ้นมันไม่ได้เกิดจากการแก้ตัว และการที่คุณดีขึ้น มันไม่ได้เกิดจากการที่คุณโทษคนอื่น ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณมันเกิดจากการที่คุณต้องรับผิดชอบกับตัวเองเสมอ รับผิดชอบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับชีวิตของคุณ รับผิดชอบกับความคิดของตัวคุณเอง คุณต้องเปลี่ยนแปลง คุณต้องป้อนสิ่งใหม่ๆ ให้ความคิดของคุณ ทำตัวเองให้ดีขึ้น ซึ่งจุดเริ่มต้นของมันก็เกิดจากการที่คุณตั้งเป้าหมาย เพราะการมีเป้าหมายมันทำให้ชีวิตของคุณเติบโตและก็ก้าวไปข้างหน้า ถ้าเกิดคุณลงมือทำไม่ว่าคุณจะได้ในเป้าหมายนั้นหรือไม่ คุณก็จะได้ความภาคภูมิใจที่เกิดจากการผลักดันตัวเองให้เติบโตไปสู่เป้าหมายนั้น มันมาจากการตัดสินใจและผลักดันตัวเองให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น จงบอกตัวคุณเอง ถ้าฉันต้องการชีวิตที่ดีขึ้น ฉันต้องเป็นคนที่ดีขึ้น ถ้าฉันต้องการสิ่งที่ดีขึ้น ทางเลือกของฉันต้องดีขึ้น สิ่งที่ฉันป้อนเข้าไปในความคิดของฉันต้องดีขึ้น ฉันต้องเปิดรับสิ่งที่ดีขึ้นเพื่อให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น สำหรับคนที่กำลังเดินหน้าหาเป้าหมายกำลังมีความฝันนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเริ่มต้นจากการตัดสินใจ มันเริ่มต้นจากการที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเกิดขึ้นที่ตัวคุณเท่านั้นครับ มันเกิดจากการที่คุณเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณเลือกรับสิ่งที่คุณป้อนเข้าไปในตัวคุณครับ และก่อนที่จะจากไปผมอยากให้คุณถามคำถามเหล่านี้กับตัวคุณเองครับ ข้อที่ 1 ตอนนี้คุณอยากจะพัฒนาเรื่องอะไรบ้าง ข้อที่ 2 คุณคิดว่าคุณจะพัฒนาเรื่องนั้นยังไง คุณจะหาความรู้ทักษะนั้นมาจากไหน ข้อที่ 3 คุณจะเริ่มต้นลงมือทำมันเมื่อไหร่ครับ ลองใช้เวลากับตัวเองแล้วตอบคำถามเหล่านี้ดูนะครับ ถ้าใครอยากแชร์ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยครับ และผมก็อยากจะให้คุณเอาสิ่งที่ได้อย่างน้อย 1 อย่างในวิดีโอนี้ไปลองลงมือทำดูนะครับ มันก็จะทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับ ขอบคุณที่มาฟังนะครับ ขอบคุณที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณที่แชร์และแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้ไปให้กับคนที่คุณรักครับ และนี่ก็คือ Daily Mindset Motivation ครับ ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ ผม Toey Chanin ครับ